มาต่อกันที่งานงานนี้กันบ้างครับ เรียกว่าเป็นงานดีๆนะครับ การแข่งขันขี่ม้าโปโลหญิงการกุศลประจำปี สองพันสิบสี่ ครับ สองหนุ่มหล่อนะครับ โทโมะและจองเบครับ อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ K-OTIC นำทีมนายแบบหนุ่มหล่อครับจากเกาหลีเตรียมเดินแบบในการแข่งขันขี่ม้าโปโลหญิงการกุศล Queen Club Saint Regis Pink Polo สองพันสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งรายได้ทั้งหมดจากการแข่งขันจะมอบให้กับโครงการมะเร็งเต้านม ศูนย์เศรษฐกิจบรมราชินีนาถโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สภากาชาดไทยครับ ขออภัยครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนั่นเอง
ก็เป็นธีมสีชมพูนะครับ เพราะว่าสีชมพูมันเป็นสัญลักษณ์ว่าการต่อสู้เอ่อมะเร็งเต้านมครับผม พวกเราเนี่ยก็จะเดินแบบกันด้วย แต่ว่าไม่ได้เดินแบบธรรมดาเหมือนเป็นการขี่ม้าแล้วไม่ได้เรียนครับผม ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกกับเอ่อของโทโมกับจงเบนนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของนายแบบทั้ง สาม คนด้วยที่ได้ร่วมงานแบบนี้ครับผม
이번에 핑크폴로라는 되게 인- 태국에서 큰 행사라 들었는데 이번 행사에 참여하게 돼서 되게 영광이고요. 되게 좋은 캠페인이라 들었어요. 여성 유방암을 막는 그런 캠페인이라 들었는데 이런 캠페인에 참, 참여하게 돼서 정말 자랑스럽게 생각하고 태국에서 좋은 추억 많이 쌓고 가고 싶습니다.
การแข่งขันขี่ม้าโปโลหญิงการกุศลจะจัดขึ้นที่สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยาในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ